สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงว่าใครนะคะถือว่าเป็นสี่ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์การเงินดีขึ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะคำว่าดีขึ้นนี่คือดีขึ้นกว่าช่วงเดือนมกรากว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ จะเป็นลัคนาราศีใดบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งในสี่ลัคนาราศีที่จะได้รับข่าวดีทางด้านการเงิน หรือจะมีความคล่องตัวทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในช่วงเดือนมกราต่อเข้ากุมภาพันธ์นั้นดาวหลายดวงนะได้ทำการโคจรอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะซึ่งคำว่ามรณะนั้นก็หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บหมายถึงเรื่องของสุขภาพหมายถึงอุบัติเหตุหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งสู่อีกสถานะหนึ่งเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้เช่นเดียวกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการเดินทางไปกับเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นโยกย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยต่างๆนานาซึ่งการย้ายที่อยู่อาศัยเนี่ยพอได้ย้ายแล้วมันมันจำเป็นที่จะต้องซื้อของใหม่เข้ากับที่อยู่อาศัยใหม่ถูกไหมคะหรือว่าเรื่องของการเดินทางที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมเราเคยเดินทางมาสายนี้ตอนนี้เราย้ายที่อยู่ใหม่เราต้องเดินทางไปอีกสายนึงนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะมากขึ้นหรือมันมีเหตุจำเป็นที่ต้องจ่ายเงินไปกับการเดินทางด้วยหรือเปล่าอันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนะคะแต่ที่แน่ๆดาวหลายดวงโคจรอยู่ในเรือนมรณะเรื่องของสุขภาพมีนะคะอาจจะไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณก็จะเป็นการจ่ายเงินไปกับสุขภาพของคนใกล้ตัวคุณ นะคะ แล้วก็ภาระหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างจะเยอะมากขึ้น ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ รวมไปถึงค่ากินค่าอยู่ ค่าใช้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ มันจะสูงขึ้นนะ และยังไม่พอเท่านั้น อาจจะมีเกณฑ์จ่ายไปกับเรื่องของ เอ่อ เรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานานะ พอเข้าจังหวะเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองนั่นเองนะคะ จะหยิบจับทำสิ่งใด มันก็มีเกณฑ์ที่จะคล่องตัว มันก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นมากยิ่งขึ้น ประการแรกเลยดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะ ได้โคจรเป็นมหาอุดซึ่งดาวประจำตัวเป็นมหาอุด มหาอุดหมายถึงชัยชนะค่ะ มหาอุดหมายถึงมีมากมีล้นค่ะ มหาอุดหมายถึงความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีความสำเร็จนะคะ ในกิจกรรม ในกิจการงานที่คุณทำอยู่ คุณจะมีรายได้มากยิ่งขึ้น รายได้จากช่องทางต่างๆ คุณจะมีเงินให้ใช้มากกว่าเมื่อก่อนนะคะ การหยิบจับทำธุรกิจหรือกิจการการงานใดๆ มันจะมีความสำเร็จและราบรื่น ไม่ได้ส่งผลตรงในเรื่องของการเงิน คือเงินอาจจะไม่ได้รับมา ก็อาจจะเป็นในรูปแบบของคำชม อาจจะเป็นในรูปแบบของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะได้มาในรูปแบบของคนหลายๆคนยอมรับในผลงาน ยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้น หรือคนเห็นคุณค่าในตัวคุณมากยิ่งขึ้นแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ เนี่ยเขาเรียกว่าในทางอ้อมนะคะ ถ้าทางตรงเลยก็คือคุณได้เงินใช้มากขึ้น มีความคล่องตัว แต่สมัยมองว่าอย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณจะมีทางแก้ คุณจะมีทางแก้ทางออก คุณจะมีความคล่องตัวทางด้านการเงินอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใด ที่ทำงานหรือทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศอันนี้จะมีมุมที่ดีเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะในวันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระเสาร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของดวงชะตาได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณ สุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะหมายถึงชื่อเสียง สุภะหมายถึงที่พึ่งพา แบบนี้ค่ะ หมายถึงความสำเร็จเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นความดาวแห่งความสำเร็จจะโคจรมาทับเรือนกัมมะเรือนการงาน งานคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ตัวคุณจะมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนค่ะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูต่อตัวคุณมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีภารกิจมีหน้าที่ที่ค่อนข้างยุ่งมากยิ่งขึ้น มีสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น การโฟกัสในเรื่องของการงานจะมากขึ้น เพราะฉะนั้น เอ่อ เรื่องของเงินหรือผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ มันก็จะดีตามมาเป็น เป็น เป็นลำดับขั้น เป็นลำดับตอนของมันอยู่แล้ว ในเมื่องานเราดีขึ้นเงินมันก็ต้องดีขึ้นตาม มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ และไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนั่นก็คือดาวมฤตยูได้ทำการโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณค่ะ ในวันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดาวมฤตยูเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นเจ้าแห่งความเป็นความตาย เป็นเจ้าแห่งภัยอาเพศ บางคนกลัวนะ แต่ดาวมฤตยูเนี่ยจะเป็นดาวที่สามารถพลิกชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภ จากเดิมท่านใดที่จนจะกลายเป็นรวย จากเดิมท่านใดที่รวยอยู่จะยิ่งรวยขึ้นมากเป็นเศรษฐีเลยนะคะ มันมีโอกาสที่จะพลิกแบบนั้นได้เลย มีเกณฑ์ที่จะได้โชคก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สิน ได้ของมีค่า ได้บ้าน ได้รถ ได้ที่ทาง ได้คอนโดนะคะ หรือบางคนก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงแรกๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีความผันผวนบ้างนะคะ ในดวงชะตา แต่หลังจากที่ดาวอยู่ตัวแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างแน่นอน แต่คุณจะต้องพึงระลึกไว้เสมอค่ะว่าอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ คุณจะต้องกระตุ้นนะคะ ตัวเองตลอดเวลาจะต้องแอคทีฟมีความกระตือรือร้นตลอด ดาวจะส่งผลดีจะเกื้อกูลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างมากเลยทีเดียวค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีการเงินที่ดีเฮงปังกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ